เพื่อนค่ะ เด็กๆตัวใหญ่มากแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพ่อใหญ่พาแม่สมศรีและครอบครัว เอารถเปิดประทุนออกนะคะ พี่น้องค่ะ เราขี่รถเปิดประทุนออกเที่ยวกันนะคะ วันนี้ค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ พอดีมีเพื่อนของพ่อใหญ่เข้ามา <laughs> พูดคุยด้วยเข้ามาชมค่ะว่าโอ้ไม่เคยเห็นรถแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพื่อนของพ่อใหญ่ก็เข้ามาถามว่าทำยังไงทำไมถึงเป็นรถแบบนี้ได้พ่อใหญ่ก็อธิบายให้ฟังนะคะพ่อใหญ่ซื้อเศษเหล็กมานะคะ พี่น้องค่ะเอามาต่อกันเองค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ กิจกรรมของแม่สมศรีในวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะเรา ไปนั่งรถชมวิวกันกับรถเปิดประทุนของเรากันนะคะ พี่น้องค่ะไปค่ะไปค่ะ ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ พี่น้องค่ะ โบสถ์เก่าที่ไม่ใช้งานแล้ว แต่ว่าเขายังเปิดให้เราเช่าทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเราจะเช่าจัดงานปาร์ตี้หรือว่าจัดงานเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าวันนี้ มีคนมาเปิดเช่าเป็น เปิดเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ พี่น้องค่ะเป็นอาหารขายอาหารเช้านะคะ พ่อใหญ่ก็พาแม่สมศรีมาค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งมากเลย โอ้แมวน้อย แมวน้อยเล่นกล้องค่ะ พี่น้องค่ะ เด็กๆมาสนใจแมวค่ะ เห็นแมวไม่รู้ว่าเป็นแมวใครนะคะ เดินเข้ามา ตรงที่พวกเรากำลังจอดรถนะคะ พี่น้องคะซันล่าหนูไม่กลัวเลยเหรอคะหนูไปจับทำไมคะแม่ว่ามันจะกัดนะคะ คนลูกค่ะ มันจะข่วนอยู่ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาไม่คุ้นเคยกับเราแต่ว่าเหมือนเขาอยากให้เราหยอกอะไรประมาณนี้นะคะเขามานอนกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนให้เราอยากหยอกนะคะ ลูกสาวนางก็ชอบนางก็ไปจับนะคะ พี่น้องคะแต่แม่บอกว่าอย่าไปจับเดี๋ยวเขาจะข่วนเอานะคะ นางก็ไม่กลัวเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะกัดจับไม่ได้ คนสวยค่ะ เอ๊ะทำไมแม่บอกแล้วหนูไม่ฟังนะคะ No no อยู่จับบ่ได้จับบ่ได้แม่บอกว่ามันจะกัด เพื่อนเพื่อนมาเพื่อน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 พ่อใหญ่มาชื่นชมพ่อใหญ่นะคะ ว่าพ่อใหญ่ทำได้ยังไง พ่อใหญ่ก็อธิบายให้ฟังนะคะ ฉันซื้อเศษเหล็กมาเอามาต่อนะคะ พี่น้องค่ะ ไอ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  Look in here เลย
No, I am. Right here. Yeah, I am trying to. I'm I can't anymore. Go as far as I can.
Where my หมวกกันน็อก
You help there. I never seen the anime. And just felt the rest of you and literally that kept putting the book. It's okay. Keep it up if you want it. Down.
ตื่นเต้นกันใหญ่เลยใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะตื่นเต้นกันใหญ่เลย ตื่นเต้นกันใหญ่เลยพี่กับน้องค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ขึ้นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาตัวใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เด็กๆตัวใหญ่มากแล้ว
Stop.
ต่อไปเราก็มาขึ้นรถกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะออกรบกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รถสตาร์ทไม่ติดเป็นอะไรเนาะเป็นอะไรเนาะคุณพ่อค่ะ น้ำมันหมดหรือเปล่า Is all petrol? จับแน่นๆนะคะ จับแน่นๆค่ะ Dad, stop. Are you going to petrol? Okay. Brake, brake. Brake.
Someone waved at me. That what?
ซาร่าคะ สนุกใหญ่เลยหัวแล้ว ซาร่า คุณพ่อสายซิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ คุณพ่อ สายซิ่งของเรา ตกหลุมตกบ่อเด็กๆไม่มีบ่นนะคะพี่น้องค่ะ ตกหลุมตกบ่อเด็กๆไม่มีบ่นเลย ลาล่า ลาล่าคะ วันนี้พาสาวน้อย ขี่รถเปิดประทุนนะคะพี่น้องค่ะ เรากันขี่รถเปิดประทุนกันนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็จอดติดไฟแดงไปค่ะ เรากำลังจะถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะคุณสวยค่ะ วันนี้หนูสนุกมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณพ่อพา
Yeah.
ขี่รถเปิดประทุนนะคะ พี่น้องค่ะ
It's not weird.
พี่ชายก็นั่งหน้าไปนะคะ น้องก็นั่งข้างหลังไปค่ะ วันนี้แดดดีๆ คุณพ่อก็พาขี่รถเปิดประทุนนะคะ
This
คนสวยค่ะ หันมาสวัสดี สวัสดีหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูขี่รถเปิดประทุนนะคะ พี่น้องค่ะ ขี่รถเปิดประทุน คุณพ่อสายซิ่งของเรานะคะ พี่น้องค่ะ คุณพ่อสายซิ่งของเรานะคะ ไอ้ใช่จ้ะไอ้ที่ไหนอะลูกไหลโยคะ <laughs> No, the empty. I think ผู้สายลูกไหลโยคะ <laughs> Yeah, I know. But before it look like โยคะ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกกำลังใจเลยนะคะพี่น้องค่ะ เรามาถึงบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็รอคุณแม่เปิดประตูรั้วแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ No. เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้แม่สมศรีด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทริปเราสิ้นสุดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเรามาถึงบ้านกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากแม่สมศรีนะคะ นี่แหละค่ะ กิจกรรมวันครอบครัววันนี้พ่อใหญ่ก็พาเอารถเปิดประทุนออกนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เรามา สิ้นสุดทริปกันแล้วค่ะ พี่น้องค่ะนั่งกันจนบั้นท้ายชาเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าต้องควบคุมด้วยนะคะ เพราะว่าเรานั่งต้องควบคุมน้ำหนักช่วยพ่อใหญ่ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ